ขณะเดียวกันนะคะทางด้านนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มอบหมายให้นายวิทยาจันเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายมงคลสินยางนายอำเภอสะบ้าย้อยและนางสุนิสารำแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพระภิกษุสามเณรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงรถกระบะอีซูซุสี่ประตูในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เข้าพูดคุยให้กำลังใจกับพระภิกษุสามเณรทั้งห้ารูปรวมถึงครอบครัวของผู้ประสบเหตุโดยกล่าวว่านะคะ มีความห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้มั่นใจว่าทางจังหวัดเนี่ยไม่ทอดทิ้งพร้อมที่จะดูแลเยียวยาอย่างเต็มที่ตามระเบียบราชการทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตพระคุณเจ้าแล้วก็สามเณรผู้ประสบเหตุก็ขอให้ทุกรูปมีกำลังใจที่ดีค่ะ
ส่วนการติดตามคนร้ายขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ผนึกกำลังสามฝ่าย เพื่อหาเบาะแสติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้โดยเร็ว ขณะที่แพทย์ผู้ให้การรักษานะคะ ก็เปิดเผยว่าขณะนี้นะคะ ทั้งพระภิกษุและสามเณรทั้งห้ารูปปลอดภัยดีแล้วไม่มีอะไรน่าห่วง ทางโรงพยาบาลได้ส่งทีมสหวิชาชีพลงเยียวยาฟื้นฟูจิตใจให้มีกำลังใจดีขึ้นสำหรับผู้ประสบเหตุนะคะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อย ประกอบด้วยสามเณรโภคณิตโมราศิลป์อายุ สิบเอ็ด ปี ชาวตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช โดนเศษกระจกกระเด็นนะคะมาโดนที่ศีรษะเป็นแผลถลอกและฉีกขาด มีอาการปวดมึนศีรษะไม่มีเจ็บหน้าอกหรือว่าไม่มีบาดแผลตำแหน่งอื่น สามเณรวรินทร์จาคะอายุ สิบ ปี ไม่มีบาดแผลบาดเจ็บ มีอาการตกใจกลัวค่ะ สามเณรเฉลิมชนภูมิพิพัฒน์อายุ สิบ ปี มีอาการตกใจกลัวหูอื้อไม่มีบาดแผล พระบุญส่งกลิ่นบุญแก้วอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ มีแผลถลอกโดนเศษแก้วบาดยาวประมาณ หนึ่งเซนติเมตร มีอาการหูอื้อและพระเสริมทองเต็มแก้วอายุ สี่สิบสาม ปี มีอาการตกใจกลัวค่ะ ส่วนร้อยตำรวจโทวัฒนาชุมาปาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะบ้าย้อยคนขับรถยนต์กระบะอาการปลอดภัยดีแล้วค่ะ